ปลาหมึกไข่ หั่นง่ายหน่อย <laughs> เอาวะ แน่มาปลาหมึกไข่ต้องระวังระวังไข่แตก เฮ้ย นี่มันไข่หรืออะไรวะเนี่ย นี่มันทรายนี่วะแม่แม่
อะไร
มานี่ด่วนเลยด่วนเลย
เรียกซะทำไมมีอะไรอีกล่ะอุ้ย
นี่ปลาหมึกไหนปลาหมึกปลาหมึกไข่อะไรเนี่ยมีแต่ทราย
ทำไม ตายแล้ว นี่อุตส่าห์ไปซื้อร้านที่มีอาหารทะเลครบอุ้ยดูตลาดนี้แม่ค้าเจ้านี้ยัดไส้เหรอเนี่ยอุ้ยทรายทั้งนั้นเลยดูดิว้ายตายแล้วยัดไส้ปลาหมึกยัดไส้พ่อทำไงอะ
อืม จะทำยังไงเราโดนมันโกงอะเนี่ยมันเพิ่มน้ำหนักอะเนี่ยเอาทรายยัดเข้าไปแล้วบอกว่าปลาหมึกไข่เนี่ยได้ปลาหมึกทราย
อ๋อ ใช่
ใครจะกินได้
ใช่ถึงว่าดูซิเนี่ยไม่กี่ตัวทำไมมันถึงได้ตั้งสามสี่โลถึงได้แพงขนาดนี้
อย่างนี้ถือว่ามันโกงกันนะเนี่ยแม่
ใช่อุ้ย
โอ้อะไรเนี่ยกินไม่ตั้งใจเลยโอ้
ฮะ
โอ้ยอาจารย์ดูซิเนี่ย
โห โอ้โห กินจนท่านโอ้โหท่านผู้ชมไม่ได้กินชัดเออ
ปลาหมึกก็ไม่สด แล้วก็มีทรายข้างในอีก
เออเออเออ
ใช่
หลอกลวงนะเนี่ยคุณทนาย
เออคืออย่างนี้โดยหลักง่ายๆก่อน
จ้ะ
กรณีเราเนี่ยไปซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้า
ฮะ
ที่เขาขายของชนิดนั้นแ
ใช่
จ้ะ
ต่ปรากฏว่าเนี่ยเราต้องการเอาปลาหมึกไข่
ฮะ
จ้ะ
แต่ปรากฏว่าเขายัดทรายเข้าไปหรือตะกั่วไป
ฮะ
ฮะ
หรือกุ้งก็เหมือนกันเอาพวกตะกงตะกั่วเข้าไป
ฮะ
ฮะ
จ้ะ
เสร็จแล้วเรากลับมาถึงบ้านล้างให้ดีเลยปรากฏว่า
ครับ
ใน กุ้ง
ใน
ในปลาหมึก
ใน ในท้อง
มีสิ่งแปลกปลอมยัดอยู่
ครับ
จ้ะ
มันจะมีความผิดทางอาญาเลย
โอ
ไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องฉ้อโกงเลยนะกรณีนี้เป็นเรื่องของ
้
หลายคนไม่รู้
ค่ะ
ว่าบางทีซื้อของมาไม่ตรงตามที่เขาโฆษณาหรือไม่ตรงตามปก
ฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการขายของโดยหลอกลวง
ใช่
ซึ่ง
อ๋อ
โอ้
พี่น้องประชาชนบางทีเขาไม่รู้เลย
ฮะ
คือเราสามารถดำเนินคดีก็ได้ไม่ว่าป้าแหววหรือคนดูไปซื้อ
ฮะ
ทุเรียนปรากฏว่าทุเรียนอ่อนเงี้ย
ฮะ
ดำเนินคดีขายของโดยหลอกลวง
จ้ะ
กฎหมายเขาบอกเลยว่าผู้ใดขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อเนี่ย
ฮะ
หลงเชื่อด้วยประการใดๆในแหล่งกำเนิดคุณภาพหรือปริมาณของนั่นน่ะ
ครับ
เป็นเท็จ
อืม
ถ้าไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงก็ความผิดฐานขายของโดยหลอกลวง
อืม โอ
ครับ
โทษจำคุกไม่เกินสามปี
้
ฮะ
หรือปรับไม่เกิน
อุ้ย
หกหมื่น บาทหรือ
อืม
ต้องเอาเรื่อง
จำทั้งปรับอันนี้เป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากเลย
จ้ะ
ครับ
แต่กลิ่นมันโอ้โหมัน
เหม็นมากดูสิ
มันเตะจมูกเลยมันไม่สด
บ่อยเป็นข่าวเป็นข่าวหลายพื้นที่อย่าไปทำเลยพ่อค้าแม่ค้า
ฮะ
จ้ะ
คุณติดคุกไม่คุ้มเลย
ครับ
ดังนั้นบอกกับพี่น้องประชาชนเลยครับ
ว่า
ถ้าท่านไปซื้อของนั่นนะครับไม่ตรงตามปก
ฮะ
แล้วเขาให้ทรัพย์สินเรามาอันนั้นมันจะไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงแต่เป็นในเรื่องของขายของโดยหลอกลวง
จ้ะ
ฮะ
อืม
เช่นเราซื้อกระเป๋าหลอยปรากฏว่านั่น
หลุย
อุ้ย
แหละปรากฏว่ามันส่งอีกแบบหนึ่งมา
ฮะ
อ่า
เราก็หลงเชื่อมีตาเติมกันปรากฏว่ามันหลอกลวงเรา
ครับ
ดำเนินคดีอาญาไปเลย
ฮะ
อืม
อย่าไปรอช้านะครับท่านผู้ชมครับท่านดูฆ่าโง่และท่านจะไม่เสียค่าโง่สวัสดีครับ